ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khun kanya ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูบอนกระดาษค่ะ บอนกระดาษด่างขาวไซส์ประมาณเนี้ยต้นละ 4,000 ค่ะเพื่อนๆ บอนกระดาษ ฟอร์มสวยๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนใครที่กำลังมองหา บอนกระดาษด่างขาวแวะมาได้นะคะ ที่สวนสิปางค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนฟอร์มเขาก็สวยนะคะ เนี่ยต้นพวกนี้เราเคยมาตั้งแต่ต้นเขาเล็กๆค่ะเพื่อนๆเนาะเรามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่โตขึ้นเร็วโตเร็วมากเนี่ยต้นละ 5,000 ค่ะเพื่อนๆทุกคน อันโน้น มันอยู่ไกลค่ะเพื่อนๆแล้วมันเดินเข้าไปไม่ได้ ก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ตัวเราเอง ไม่ค่อยเล่นบอนค่ะเพื่อนๆเผื่อมีใครสนใจก็แวะมาได้ค่ะ สวนสิปางค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนเราชอบต้นนั้นนะคะ สวยสุดค่ะเพื่อนๆทุกคน ราคาต้น 5,000 บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้เก็บภาพต้นไม้บุษราคัมมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้ราคาคงหลักแสนนะคะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้ ที่ร้านเขากำลังทำยอดค่ะ น่าจะยังไม่ขาย อันนี้เบอร์มาร์กด่างค่ะเพื่อนๆทุกคน มีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ที่ร้านบอกยังไม่ขายต้องดูแลให้สวยอีกสักพักค่ะ อันนี้คือต้องมุดถ่ายใต้ <laughs> เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ บุษราคัมค่ะ ว้าวสวยจัง อันนี้ฟิโลธรรมดา อันนี้ เลี้ยงง่ายค่ะฟิโล อันนี้นั่นแหละที่เบอร์มากด่างเขาสวยนะ ก่อนหน้าเคยขอซื้อเขาไม่ขาย ต้นนี้เท่าไหร่นะ เห็นราคาแล้วค่ะเพื่อนๆ 7,500 ค่ะ ว้าว แล้วต้นนั้น 5,500 ค่ะเพื่อนๆทุกคน อุ้ยต้นที่บ้านเรานี่ก็ 2,000 ก็น่าจะขายได้อยู่นะ
โอ้แพงกว่านั้น
เอาเหรอป้า
ใช่เขาขาย 2,000
ต้นนี้ 7,500 ค่ะเพื่อนๆทุกคน
ใบด่างใบละ500
แล้วต้นนี้ตกต้นเท่าไหร่อะลูกพอรู้ไหม น่าจะเป็นแสน
เดานะน่าจะแสนละมั้งบุษราคัม
บุษราคัมสงสัยจะเป็นแสนค่ะเพื่อนๆเขาไม่ได้ติดราคาไว้ค่ะเพื่อนๆ อ่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวนสิปางค่ะแวะมาซื้อกันได้ค่ะ